สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอีกเด้อ มื้อนี้เราจะมาเลาะแคมป์ของ มาเลาะตลาดมืดเนาะ ตอนนี้เรามาฮอดแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งกันเลย มา โซนนี้ก็เป็นโซนขายของกิน เวลาคนมาเลาะแคมป์ของมาออกกำลังกายเมื่อยหรือว่ามาย่างลิ้นเนาะก็อาจจะมากินตำกินจุ่มกินปิ้ง มาแวะอยู่นี่
ที่จะมา
สบายดีน้องนีฝั่งนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยเนาะฝั่งนั้นก็เป็นหนองคาย มาตอนส่ำนี้บรรยากาศพอดี พอดีงาม พอดีแบบได้บรรยากาศนะ
เรียมน้ำอยู่ข้างในอย่างนี้
อืม มันก็มีหลายเนาะ บ่อนนี้มันจะเป็นแบบประเภทที่แบบตลาดมืด ถนนคนเดินให้เรามาย่างเลาะ ออกกำลังกาย มาชอปปิง มาซื้อเครื่อง มาย่างลิ้นเนาะ ก็มีหลายคนที่แบบมาออกกำลังกาย หลังจากเลิกเวียกบ่ เลิกโรงเรียนบ่ ประมาณนี้ อันนี้ก็น้องนีโตเตีย <laughs> น้องนีมื้อนี้พาไปไส
แคมของ
ไปแคมป์ของมาเฮ็ดหยัง
มาเลาะ
ย่างเลาะหวะ
เลย
เดี๋ยวจักหน่อยเราไปซัดปุ่มเป่าเนาะ
ได้เลย
อันนี้ก็แม่นรูปปั้น ตอนนี้เราก็ฮอดอันแถวรูปปั้นสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปไปไหว้เพิ่นเลย เดี๋ยวเรามากราบเพิ่นก่อน เอาน้องนี่ไปซื้อดอกไม้ เสียงจะแห้งแหน่นิดนึง เดี๋ยวมาซื้อดอกไม้กันเลย น้องนี่อะ
อ่ะ
อัน อันเท่าไหร่ ห้าพัน
จะอ่ะ
เอาตัวนี้บ่หรือเอาตัวนั้น
ตัวนี้ว่ะ
เอาดอกบัวก็ได้ เอาดอกบัว
เอาอันนี้
อันนี้ก็คือกันว่ะ ตัวนี้บ่งาม เอาสองอัน เดี๋ยวเราซื้อดอกบัวกับธูปเนาะ ไปไหว้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นกินก็ไป <laughs> โซนลุ่มก็เป็นเป็นโซนเครื่องหลิ้น สิงช้าสวรรค์รถซิ่ง สไลเดอร์ อันนี้จะเป็นโซนหลิ้น ให้คนเลาะหลิ้น
อย่ามาขอพรกันเนาะ นี่ก็แม่นรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์แถวนั้นก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะแถวแบบโซนลุ่ม เป็นโซนที่แบบขายเสื้อผ้า ขายเครื่องนุ่งมาเกิมนี่อ่ะเข้าไปเลย ขอพร ให้เพิ่นคุ้มครองเราให้เราอยู่ดีมีแรงเนาะ ขอหลายแท้ <laughs> เสียงเพลงก็จะแรงแหน่เพราะเพิ่นเฮ็ดรถซิ่งแล้วเพิ่นก็จะเปิดเพลงแรงแหน่นะ
อ่าไหว้เจ้าอนุวงศ์แล้วแล้วเราก็ไปเลาะกันต่อเลยเนาะ เสียงอาจจะดังแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่า อยู่ไกลที่เขาเจ้าเฮ็ดรถซิ่ง ก็ขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวสิพยายามปรับปรุง ชิงช้าสวรรค์ ตอนนี้มีคนหลายเพราะว่าประมาณหก หกโมงเจ็ดโมงแลง คนที่มาเลาะแคมป์ของจะหลาย พาลูกพาแม่พาแฟนมาย่างลิ้นเนาะ เราก็พาพาหมู่มานั่งลิ้น นั่งลิ้นย่างลิ้นแคมป์ของ นี่ก็จะเป็นแบบว่าที่พ่อแม่พาลูกมาย่างเลาะแล้วก็ต้องพาลูกมาลิ้นเครื่องลิ้น เดี๋ยวใกล้สิฮอดบุญส่งเรือแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเครื่องลิ้นก็เริ่มหลายแหน่ ปกติก็บ่หลาย แล้วเพิ่นก็เริ่มปิดขอบเขตที่ให้ อ่าเที่ยวทางหลายแหน่บ่หลายแหน่เพราะว่าเพิ่นจะได้กำหนดให้เอาไว้ให้จอดรถให้คนที่แบบต่างแขวงต่างต่างเมืองมาลิ้น เดี๋ยว น้องนี่เอาไปสักกุมเป๋า อืม บรรยากาศสอบดีเลย เอาไว้ฮอดบุญส่งเรือเราจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ บุญส่งเรือนี่คนโคตรหลายเลยแต่ว่าก็บ่เคยมาตอนสวยจักเทื่อเพราะมันร้อนได้มากลางบ่ได้มาตอนกลางคืน บรรยากาศ นี่ก็เป็นโซนบ่อนเขาเจ้าขายเสื้อผ้า ขายเครื่องกิฟต์ช็อปใช่อ้าว เดี๋ยวไปโซนใหม่
หกสิบห้านี่บ่ล่ะ หกสิบห้าเก้าสองสามสิบสี่ เรียบร้อยละ
เสียงเสียงเพิ่นน่ะ
สองตุ๊กสองมีสิบห้า
เฮ็ดบิงโก
มีเสียบน้ำปลาแก้วหนึ่งสี่แก้วหนึ่งก็ได้เด้อ เออได้สองกันละได้สองกันเนาะ เอาบัตรนี้ไปสร้างสมกันเด้อเศร้าห้าใบแรกน้ำเป็นตุ้มหนึ่งเด้อเสียบไปเสียบไปนับละเศร้าห้าใบแรกน้ำเป็นตุ้มหนึ่งละหรือว่าแรกมีได้ห้าห่อเด้อ ผู้เดียวเสียมีได้ห้าห่อทอดไปเด้ออย่าทิ้งอย่าเยี่ยเด้อ หรือว่าผู้ใดเขียนชื่อบนซับปอนรุ่นเงินสามล้านอะไรมือสุดท้ายล่ะ มือสุดท้ายมีเงินให้หนึ่งหมื่นบาทเด้ออ่าสำหรับรางวัลที่หนึ่งล่ะ รางวัลที่สองต่างหากรางวัลที่สามต่างหากล่ะทอดไปเด้อบัตรเด้อ หาไปห้าร้อยเก้าละห้าร้อยคือเก่า
เจ้าเฮ็ดปุ่มเป่าสัตว์ปุ่มเป่า สัตว์วะ อ่ะเดี๋ยว ให้น้องนี่สัตว์ปุ่มเป่าอ่ะ สัตว์ไหม สัตว์ไหม
อ่ะพยายามเบิ่งแบบกินเพิ่งๆละแต่ละทานเนาะ
อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งฝีมือของ
บ่ให้เบิ่งแบบกินทีมงานนี้มาใส่เฮาเลยเด้อ
น้องนี่เนาะว่าสีแม่นส่ำใด
สามแจมันบ่ได้เข้าใจอย่างเดียวเบิ่งแบบกินเห็นบ่เฮาเฮ็ดบักใหญ่ๆไปเทิงล่ะ อ่าแนมมาเบิ่งเชี่ยเฮาแนมแนมเบิ่งทางเทิงแดมันง่ายแหละเนาะอ่าเพราะเฮาเฮ็ดตู่เพื่อเว้อบักใหญ่ๆอันนี้ล่ะเพื่ออย่างเพื่อบางท่านบ่เข้าใจแบบกินแต่ถ้าผู้ใดเข้าใจแบบกินในการรับตาลิ้นล่ะปีโก้เฮารับตาลิ้นก็ได้ล่ะ
จัดเลย นั่น แตกไปหนึ่ง แตกไปสอง แตกไปสามเย้เก่งเก่งเก่ง
เอายับเข้ามาทางพี่น้องเนาะเนาะตึงจักสองสามจุดก็จะเริ่มสำรวจเนาะ
โอ้ให้มีตู้จะพูดพูดเป็นตู้เป็นเสียบพูด
อ่าฟังเสียงจากพี่ๆน้องๆเขา
นี่นี่ทางออกไปละทางเป็นตู้เป็นเสียบ
คนละปีละบัตรคนละปีสองปี
เอาไปห้าร้อยละห้าร้อยกีบละ
สัตว์อีกไหม
ปีละหนึ่งพันกีบหกปีห้าพันเด้อ
สัตว์ไหม เอาสัตว์ไปก่อนก็ได้สัตว์ไปก่อนก็ได้
ห้าร้อยกีบในน้ำสองตุกเด้อน้ำปลาสีในละกวดเด้อ อ่าถือว่าห้าร้อยกีบเนาะบ่ได้แพงล่ะ
โซนนี้เพิ่นกะนั่งลินบิงโกเนาะเพิ่นเฮ็ด
มีสิบห่อล่ะมีสิบห่อห้าร้อยกีบ หรือว่าเสี่ยวอ่าน้ำปลาสีก็ได้แนวกวดหรือว่าเสี่ยวแป้งนัวกระถุงบักใหญ่เลยเนาะห้าร้อยกีบ
แนวใดแนวใด เอาเบิ่งกันเลย นั่น เริ่มเมื่อไหร่ละเอามาเปลี่ยนซูเปอร์
อ่ะโอ้เจ้าเนอะโอ้เจ้าทุกคนนั่งมองเนอะอ่าอีบัดนี้ตอนนี้มันอีเชียล่ะเออบ่แม่นจิบปัวเด้ออีบัดนี้จิบปัวน้ำออตุกล่ะมีนี่เก่าฮอเนอะน้ำปลาสิอยู่ในอีกวดหรือว่าเสี่ยว้
เย
แป้งนัวในอีถุงเนอะหรือว่ามีนี่เก่าฮออ่าหรือว่าเอาน้ำครบก็ได้อยู่ออตุกเนอะจิบปัวเท่านั้นล่ะจิบปัวเอาบ้งเนาะเอาเต็มตัวลุย
บ่ได้
ออกแล้วหมายเลขหกสิบแปด เวียดนามมาเสาเมยตาม มุ่งว่าเจ้าเจ้ายี หกสิบแปด เสาเมยตามเจ้าเจ้ายี มาจอหมายเลขสามห้า หมายเลขสองห้า
พอแล้วบอก
เวียดนามมาให้เมยนำมุ่งวันนึกเก่าจี สองห้า หมากตองหมายเลขห้าสิบเก้าหมายเลขห้าสิบเก้าเวียดนามมานำเบอร์จีนพวกว่าจีเจ้าเจืออ่าผู้นี้กู้สามบาทเด้อแถมสิบพันอีกล่ะออกมาสามตัวเดี๋ยวนี้เขาแถมอีกสิบพันให้
เท่าใด
หมากตองหมายเลขสามสิบเจ็ด
เป็นเท่าใดก็
หมายเลขสามสิบเจ็ด
เป็นเท่าใด
เวียดนามมาบาเบอร์ใบอ้าเบิ่งผู้สาวมาพี่ล่ะมาพี่มาพี่ผู้สาวเก่ามากู้แล้วโอ้แม่แถมเพราะว่ามีแบบกินเบิ่งง่ายเลยเนาะแบบกินทั้งเทิงไม่ได้ล่ะหมายเลขสามห้าหมายเลขสามเจ็ดหมายเลขหกสิบแปดเรียบร้อยละเอาอย่างเอามีได้สิบพอเอาน้ำได้สองเดี๋ยวน้ำปลาสีได้เนี่ยละแก้วละห้าร้อยนั่นนี่เด้อเอาเรื่องกันละห้าร้อยกีบไปเท่าละ
เสียงแห้งในหน่อยนึงเด้อเพราะว่า <laughs> เขาเจ้าอ่าน
เออเอาน้ำกันเลยละน้ำนี่สบายแล้วเนาะ
ผู้โชคดีของการหลินปิงโก
น้ำนี่สบายสบายแล้ว
อ่านั่นบ่ได้แล้วเจ็บแขนแล้วเอาเศร้าเศร้าจ่ายเงินเลย คนละสิบพันห่อนห่อนเว้ยมื้อนี้ห่อนโคตรห่อนเลย
อันนี้เป็นคนนี้เป็นคนยังน้องเนาะอันรุ่นน้ำกันได้จากสองสามปีก็ให้รุ่นกันก่อนเลย
เดี๋ยวเฮาสิพาย่างเข้าไปโซนทางหน้ามันจะเป็นโซนเสื้อผ้าคือกันแล้วเป็นโซนของเล่น
ปีละหนึ่งพันกีบหกปีห้าพัน อันรุ่นเป็นเครื่องดื่มเครื่องใช้ของทุกสองอย่างสองแก้วเนาะพันกีบอ่ารุ่นเป็นเครื่องดื่ม
เดี๋ยวย่างเข้าไปโซนต่อไป
อ่ารุ่นเป็นปีโป้รุ่นเป็นน้ำปลาซีอิ๊วน้ำปลาแป้งนัวโปเล่ปีโป้แป๊บซี่
ลองลองเสี่ยงโชคอัน
ได้ต้นได้สองเนาะ
บิงโก้เบิ่งบ่ อันนี้ ลองบิงโก้เบิ่งบ่ไปเดี๋ยว
อ่ารุ่นเครื่องดื่มน้ำกันก็คือน้องๆเนาะ
เดี๋ยวเราลองมารุ่นโซกบิงโก้ได้เข้ามาแล้วเนาะ
เอาหมดบ่ละบัดนี้หมดลุยเนาะเงินแค่ห้าร้อยกีบน้ำสองตุกเด้อเนี่ยให้ผู้สาวเลยล่ะน้ำสองตุกน้ำปลาซีอยู่เนี่ยละแก้วแป้งนัวแนวละถุงเลือกเอาละผู้ใดมักอะไรเลือกเอาเด้อหรือว่ามีไม่ไว้สิบห่อห้าร้อยกีบ
มีใบ ใบห้าร้อย เอาเอาอีก
ได้เลยวะ
ละ ห้าร้อยกีบนั่นเนาะ
ได้ยังแดง
เอาลิ้นไปห้าร้อยนี่เพื่อยังเพื่อดึงใจเขามาก่อนล่ะ <laughs> ว่าทุนมันเลยอุตสาลินกันแล้วเด้อ
ตัวนั้นบ่มีว่ะ ยังเถื่อว่ะโอเค โอเค
อ่าพยายามเบิ่งเลยเนาะพยายามเบิ่งแบบกินเขาเพราะว่าเขามีแบบกินบักใหญ่ๆเขียนป้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งง่ายๆเลยเด้อเนมเบิ่งเจี้ยเขาแน่แล้วกันเนมเบิ่งแบบกินทั้งเพิ่งถึกแล้วมาเอาเขาบ่ถึกแล้วบ่ได้เลยเด้อสามเจมันบ่ได้เด้เห็นบ่ตัวบักใหญ่แดงเพอเบอร์ซ้ำหน่วยไข่มันก็ให้นะเอาเยอะ
เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยเนาะ
บ่เป็นไข่ไก่เด้ไข่อย่างก็ไข่แข่ไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเราวางใส่ขาจิ้มเบิ่ง
ออกหมายเลขสี่สิบห้าหมายเลขสี่สิบห้า
หมายเลขสี่สิบห้ามี
เวียดนามมาบนหน่วยนำบงว่าเปล่าเจ้าเชีย
มีเนาะครับจิ้มไปเลย
เอามาลุ้นกันน้องเราปีละหนึ่งพันกีบหกปีห้าพัน
มาต่อมาหมายเลขสามสิบสอง
สองสิบสองแก้วรุ่นสองอย่างเนาะ
หมายเลขสามสิบสอง
หมายเลขสามสิบสองมีอยู่อ่ะ
เวียดนามมาบาเมยไฮบัวเปียเจ้าอ๋อ
อ่าและสี่ปีห้าปีเราก็ลุ้นกันต่อ
มาต่อหมายเลขสามสิบห้า
สามสิบห้าบ่มี
หมายเลขสามสิบห้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
อย่าลืมมาทอนบัตรไปเลยเด้อแต่ทานเด้อเศร้าห้าใบละแลกเอาน้ำในตุ้งหนึ่งเด้อเศร้าห้าใบนะเสียบไปแล้วเกี้ยของท่านนี่นะ เศร้าห้าใบแล้วมาแลกเอาน้ำตุ้งหนึ่งหรือว่าเสี่ยวมีห้าห่อได้เด้อ
อายะ ลำบากในหนึ่งมือนึงจับกล่องเนาะ
มาต่อมาหมายเลขสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
เบียดน้ำมาบาเมื่อใบ
เอาเด้
ต้องว่าเป้เจ้าซ้าย
ไปเล่นกันต่อเลยเนาะ ออกมาแล้วลูกมิตรมาจะมีได้แก่หมายเลข
มาลุ้นโศกกันเนาะเมื่อกี้ลุ้นไปแล้วข้าเจ้าโศกนะเฮายังไม่ทันโศกเดี๋ยวถ้า ถ้าเบิ่งอีกก่อนเดี๋ยวมันสิโศกบ่ ถ้าอีกเบิ่งไปสุดท้ายเบิ่ง ถ้าบ่โศกก็จะพาไปเลาะแล้ว บิงโก้เสียงขวาง
เอาจะเข้ามาละอันนี้ใบห้าร้อยกีบน้ำสองตุกละน้ำปลาสี่เนื้อละแก้วละมีสิบห่อเด้อเลือกได้เลือกเอาละห้าร้อยกีบแล้วล่ะ ภาษามงว่าจิบผัวเนี่ยอาจิบผัวน้ำเอาตุกละ
สบายดี <laughs> เมื่อกี้เนาะอันจบจากการไปเสี่ยงโศกมาไปลินปิงโก้นำข้าเจ้า อันนี้ได้ยังแน่ไป ไปปิงโก้เมื่อกี้นี้ได้มีได้ยังแน่ ได้มีจักหอ
โหสิบห้า
สิบห้าหอน้ำตุกหนึ่งเนาะ
หนึ่ง
กะหมดเงินไปประมาณสิบ
สาม
สิบสี่พันกีบ สิบสี่พันกีบก็ได้มีสิบห้าหออะไรกันน้ำ อ่าน้ำอัน น้ำเป๊ปซี่เนาะตุกหนึ่งก็ได้ไปแล้ว ก็ถือว่าเออได้รุ่นแล้วก็ ก็แล้วก็บ่เสียทุนเนาะก็ได้ทุนคืนก็ถือว่าโอเคมาจุดนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เมื่อกี้ว่าสิพาไป เบิ่งเสื้อผ้าแต่เราก็บ่ซื้อแล้วก็เลยว่าบ่ไปดีกว่าเพราะมันร้อนร้อนมันคนหลาย แล้วสิย่างกลับมาทางเก่าเนาะ รูปปั้น เมื่อยบ่ กลับแล้วบ่
ย่างกลับ
กลับ <laughs> เมื่อยย่างร้อนเนาะ เออ คันว่าสินั่งอยู่อันบน <laughs> ปิงโก้ต่อมันก็เสียเวลาไปซื่อๆเพราะว่า แฮ่งอันนั่งก็แฮ่งอยากหลิ้นหั้นแหละ ก็เลยว่าเอออย่าออกมาซะเพราะมันร้อนนะ ออกมาก็เลย ออกมาก็ว่าสิกลับแล้วเพราะว่า มันก็เริ่มดึกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงมา
เจ็ดโมงเช้าสี่
อ๋ออ๋ออ๋อ ถือว่าค่ำไวอยู่ซั้นนะ ร้อน อยากกลับห้องอาบน้ำแล้ว คือสิมีแรง เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปเด้อ ฝากกดติดตามให้แหน่ มื้อนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อ
เน่ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ อ่า เดี๋ยวมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าแบตก็สิหมดแล้ว เดี๋ยวมื้ออื้อมื้อหน้าเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาอัดคลิปให้เบิ่งอีก เพราะว่าเดี๋ยวนี้หั้นยังยังบ่ทันฮอดบุญช่วงเรือ ถ้าฮอดบุญช่วงเรือแล้วเราจะมาถ่ายให้เบิ่ง คนหลายคนแน่นแน่นอน เดี๋ยวจั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอไปก่อนเด้อ ขอบใจทุกคนเด้อ
บ๊ายบาย